ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
เฮ้ย เกินไปเป้า ยังไม่เดือนนึงเลยหนูตั้งคอเองอย่างนี้เหรอลูก
นี่เป็นไง อัจฉริยะข้ามคืน
อ๋อ
นช่าเธอคือสุดยอดเด็ก เธอคือความภาคภูมิใจของป้าป๋าเพราะเธอสามารถตั้งคอเองได้ตอนที่เธอยังไม่อายุครบหนึ่งเดือนเลยอ่ะ เธอทำได้ไงอ่ะ ฮะ
คุยเหรอคะ
แล้วเป็นยังไงเอาว่าไงสบายดีไหม อ๋อ โอเค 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 โอเค
อ่า
ดีมาก แล้วก็แบบเป็นไงตอนนี้
เห็นป้าป่าไหมเนี่ย
เห็น แต่เห็นแบบลางๆดำๆตอนนี้ยังเห็นไม่ชัดจำหน้าป้าป๋าไม่ได้หรอกนะ นะ
โอ้ลูก
นี่ดู นี่ ไม่ใช่เด็กทำง่ายๆนะ
ตอนนี้น้ำหนักก็ขึ้นมาโลนึงแล้วอ่ะ
นี่ฉันจะส่งไปเมือง ฉันจะส่งไปเมืองจีนเนี่ยฉันส่งไปเมืองจีนนะตอนนี้ฉันไปให้เป็นนักยิมนาสติก
โอ้โห
ไปเหรียญทองโอลิมปิก
นาชาสี่โลแล้วนะคะ แม่แม่ค่ะดูดิ
โอ้โห ดูสิเธอ ดูดิเกาะเองได้แล้ว ไม่ต้องจับแล้ว นี่ดู
หนูลูก
เดี๋ยวดราม่าอีกปะเนี่ย หาว่าไม่จับลูกอีกปะเนี่ย กลัวหมดแล้วนะเขาเกาะเองเขาเกาะเองเนี่ยเขาเขาเกาะเองเขามองเอง
<laughs> มองแบบป๊าเหรอคะ
เขามองเอง
ให้เรียก father ให้เรียกยากๆ ให้เรียกหมามีก่อน หมามีกับ father
เอาไปยากสุดละ
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ